ทอง ข้ารวยแล้ว ทอง ทอง ข้ารวยแล้ว
ไอ้เนี่ยแหละครับลุงจร
ไม่ผิดตัวแน่นะเว้ย
ที่เนี่ยก็มีอยู่แค่คนเดียวแหละครับ
ดี ไปเอาตัวมา ไป
ทองตารวยแล้ว รวยรวยรวย
เฮ้ย ใครไม่เกี่ยวอย่ายุ่งนะ เฮ้ย เอาตัวไป
แกจะเอาผัวฉันไปไหน ไปนะ ไป ไปสิ
เฮ้ย เอาตัวไป ไป